สงสัยกันไหมครับว่าถ้าลูฟี่เนี่ยเกิดโดนประหารขึ้นมา ทุกคนคิดว่าใครจะมาช่วยลูฟี่บ้างครับ เรามาคิดเล่นๆกันดีกว่า โดยส่วนตัวนะครับ ถ้าผมคิดว่าเนี่ยคนที่จะมาช่วยอันดับแรก ๆ ก็จะเป็นพรรคพวกกลุ่มหมวกฟางครับ รวมไปถึงกองทัพโจรสลัดใหญ่ด้วย กองเรือใหญ่กลุ่มหมวกฟางด้วยครับ แล้วก็คนในวาโนะสองนะครับจักรพรรดิดีๆครับโบอาแฮนค็อกแล้วก็พรรคพวกนี่แหละครับ เพราะว่าแฮนค็อกเนี่ยคงไม่ปล่อยให้ลูฟี่ตายแน่ๆครับสามนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดครับเพราะว่าเคยเป็นพันธมิตรกันมาก่อน แต่ก็ไม่แน่ใจครับว่าลอเนี่ยจะมาช่วยลูฟี่จริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้เนี่ยลอก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยครับสี่นะครับกลุ่มกองทัพเนปจูนครับแล้วก็องค์หญิงเงือกสาเหตุที่มาช่วยเพราะว่าลูฟี่เนี่ยเคยช่วยประเทศเขาไว้ ต่อไปนะครับกองกำลังคณะปฏิวัติสาเหตุนะครับจากคำพูดของอีวานคอฟนะครับดากอนคงไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ลูกชายตัวเองเนี่ยตายแน่ๆครับยังไงดากอนก็จะมาช่วยแน่นอนครับแล้วก็คนที่จะมาหรืออาจจะไม่มาช่วยก็จะเป็นแชงคูดครับอาจจะเป็นห่วงลูฟี่จริงๆก็ได้ครับแต่เขาเป็นคนบอกเองว่าจะไม่เจอลูฟี่จนกว่าลูฟี่นะครับจะได้เป็นราชาโจรสลัดครับทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับถ้าคิดยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ หลังดูกันจบแล้วนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าจำนวนคนดูทั้งหมดเนี่ยมีคนดูเพียงแค่ 0.3%เท่านั้นที่กดติดตามครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อยู่เนี่ยรบกวนกดติดตามให้หน่อยได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับผมฝากหน่อยนะครับ